เป็นตลกครับเว้น
วาย
หนีไปไกลๆส้นตีนเลย
ไปแบบ
ไปทางอื่นก็ได้วะ
ไปละไปละฮะ คุณจะมาไหมครับ
บอกควายสบายดีจัง เรา
จบแล้วยัง
ยังเป็นควาย
เฮ้ย ไปไม่ได้วะมันไปไม่ได้
ใกล้จบยัง
เอ้าพี่แตก ระวัง
ไปแล้ว
ระวังเซฟระวังขวาขวาตรงไปขวาตรงไป
ขวาตรง
ไปไหนอีกอะ
ใกล้จบยังอ่ะ
ที่มันต่อยผมอะ เป็นขวาตรงไป
เนี่ย
เออเมื่อกี้ผมแตกแถวนั้นแหละ
ไปดีกว่า
อ่ะ ไม่เป็นตีนว่ะเอากวนตีนเนี่ยกวนตีนเนี่ย
ไปไม่ไปเดี๋ยวแล้วไป
ไปเลย
ครับ ครับ
เนี่ยศพผมอยู่นี่เลยเนี่ย
Double kill.
โอ้ไอควายตายตรงนี้อีก
เอาว่ากูอีก
Bomb has been planted.
เฮ้ยไอสัตว์ทำเหี้ยอะไร ฮะทำเหี้ยอะไร เฮ้ย
โอ้ไปเอ
โหดแล้ว
โอ้มที่ว่านาดี
เอมี่ เดี๋ยวย่างผมมี item แล้วเนี่ย
Triple kill.
คุณว่าทันไหมผมว่าทันเพราะผมมี
Bomb defused.
เมื่อกี้มันจะสี่แล้วนะ
Mission success. Okay, let's go.
ใครอยู่เนี่ย
ตกลงไอเกมย้ายแคนแล้วเหรอ มันย้ายทำไมได้ทำป่ะ ไม่หนีเร็วๆอย่าลีลา
ไปครับ
มัน แล้วไปถามมันว่าไงถามว่าย้ายแล้วเหรอเงี้ยเหรอ เอาแล้วรู้ได้ไงว่าย้าย
เอ้าเชี่ย
เฮ้ยบั๊กว่ะ
Bomb has been planted.
อย่าไปครับ
กระโดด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 มันบั๊กมันบั๊ก
ไม่กระโดดครับ อุ้ยหัวแตก
สมไอ้เหี้ยพวกบั๊กเนี่ยเดี๋ยวเจอนี่โหดว่ะ
Headshot.
โหดว่ะ โคตรโหดอ่ะใช้เควันเนี่ย
มันวางเอว่ะ บั๊กมั่งเดี๋ยว
เดี๋ยวรู้เลยอ่ะเดี๋ยวรู้
ไม่บั๊กแล้วลุยเลยดีกว่า
เหรอ เสียงสะท้อนมา
ไม่
ตอน มันเนี่ยมัน
ไปกู้ดิลงไปเลยเดี๋ยวยิงให้
โอ้จะไปกู้ทันเหรอครับ ไม่ทันแล้ว
Bomb exploded.
ไม่เงยจะชนะอยู่แล้วเนี่ย
Mission failed. Okay, let's go.
กันครับกันครับกันไม่ให้เข้าครับ โอ๊ยแล้วมันจะโดนไหมเนี่ย ไปดิ เฮ้ยไปแล้ว
Helmet protection. Headshot.
พักอยู่ในฐานอ่ะพักอยู่ในฐานนะ
เว้นหลัง ผม
เอ้ยนี่ครับนี่ครับ
Headshot.
มันอยู่ไหน อยู่ไหน แล้วมันจะบักได้ไหมตรงนั้นนะคุณ ไหนอยู่ไหนครับ เอฟอยู่ข้างบนบนอยู่บนอ่ะ
โอเค
บน
บนสุดเลยป่ะ
ไม่รู้เพราะนี่ เพราะผม
บนตรงที่มันวางเอใช่ป่ะ
ไม่น่าใช่นะเฮ้ยนั่นไงอยู่ข้างล่างครับอยู่ข้างล่างระวัง อีกแล้ว
โอ้บอกให้ผมระวังแล้วคุณเก็บทำไม
ก็ผมมันเพราะผมเห็นมันจะวางเองผมก็เลย แม่งเขาบักกูบักแน่มันรู้เลยอ่ะมันรู้ สัตว์เอ้ย ถ้าคุณปาระเบิดอะไรคุณครับ
มันต้องลงมา
เฮ้ยกระโดดไว้ครับกระโดดไว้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  ครับ เฮ้ย เฮ้ย
แล้วครับอยู่แล้ว แม่น
Blue team win.
ไว้มันเปิดหนึ่งดิ